เจสซี่เนี่ยชอบส่งจูบมากๆเลย
อือหือ
อ่าฉันชอบสีลิปสีเนี้ยงั้นก็ปั้นเป็นริมฝีปากทาสีเลย แล้วก็เคลือบเงาให้มันดูแวววาว จืดจุ๊บ เรามาทำเสื้อกับเธอกันกางเกงขาสั้นสีแดงแบบนี้เข้ากับลุคของเธอมากว้าวเป็น outfit ที่เลิศมากตุ๊กตาของเราออกมาเดินเล่นในเมือง
โอ้โหสาวคนนี้สวยจังเลย
แล้วทั้งสองก็สบตากัน
ไงเธอดูสวยจังเลยนะ
ไงเธอก็เหมือนกัน
ฉันขอไลน์เธอได้มั้ย
อือหือ
Bye.
แล้วเจอกันใหม่นะใช่คงจะเร็วๆนี้นะ หลังจากที่กลับบ้านแล้ววิลก็นึกถึงแต่เจสซี่
เดี๋ยวฉันส่งข้อความหาเธอดีกว่า
อ๋อจะจีบกันเหรอเนี่ยเจสซี่ดีใจใหญ่เลยตอนที่วิลทักมา อ๋อเขานี่นะ
ว้าว message ส่งจูบมาให้ด้วยเหรอ อ๋อเหมือนความฝันฉันเลย
ว้าวจูบเต็มหน้านายเลย
หน้าฉันเต็มไปด้วยลิปสติกอะฉันหวังว่าเจสซี่คงไม่ว่าอะไรนะอิโมจิ
วิทนี่ใจเย็นก่อนฉันจะใจเย็นได้ยังไงอะ งั้นมาปั้นหน้าของเธอด้วยดินเบาใส่สีขาวลงไป นี่นะทาเป็นสีเหลืองเลย แล้วก็ทาข้างบนเป็นสีฟ้า แล้วก็ติดตา นี่เธอตกใจขนาดอ้าปากค้างเลยยื้ยแวมไพร์ ฉันกลัว
Hello.
สวัสดีค่ะให้ช่วยอะไรคะ คือฉันอยากจะมาทำผมใหม่อ๋อได้เลยค่ะมาถูกที่แล้วอยากจะทำผมให้ลอนหน่อยนะคะ ได้ค่ะเชิญนั่งก่อนนะคะ
Thank you.
เดี๋ยวดิฉันจัดให้นะคะอุปกรณ์พร้อมแล้วแต่ว่าผมแค่นี้เองไม่แรงไปหน่อยเหรอไฟน่ะเออเออผมของลูกค้าไหม้แล้ว ไฟไหม้ เออ เออเออคุณลูกค้าผมฉันไม่ เออคุณอย่าเพิ่งตกใจสิคะ จะให้ฉันไม่ตกใจได้ยังไงฉันไม่มีผมแล้วเนี่ย เออคุณคะ ทำหูตาแล้วก็จมูกแบบนี้เลย แล้วก็ทำหาง เจ้าลิงน้อยน่ารักจุง แล้วก็มีตาเปล่งประกายแบบนี้แปลว่าโซนแน่ๆดูแลให้ดีนะ
Yep.
เจสซี่กำลังนอนพักอยู่ที่ริมชายหาด อ๋อมีคนโทรมาฮัลโหลฮัลโหล ไงจ๊ะซูซี่ฉันมาพักร้อนที่มาลดีฟน่ะ อ๋อสวรรค์ชัดๆเลย อาจารย์ดูเหมือนจะมีอะไรน่าสนใจซะแล้วสิ อาฮะมือถือไอโฟนซะด้วย โอ้ลืมโทรหาวิวไปได้ไง เออมือถือฉันหายไปไหนเจ้าลิงขี้ขโมยมานี่มาเออเออให้พริกกับลิงแบบนี้ไม่ดีหรอกมั้งเจสซี่ เจ้าเอ๋ยพริกไม่ได้ผลงั้นก็เอากล้วยไปเลยแล้วกันมาเร็วเข้าแลกกันเย้ได้ผลแล้ว <laughs> เจ้าลิงน้อยถ่ายเซลฟี่กัน เป่าลูกโป่งให้พอง แล้วก็เอาห้อยไว้ที่ลวดกำมะหยี่ แล้วก็ใส่กระดาษเปียกเข้าไป ทากาวเอลเมอร์ bye bye ลูกโป่งน้อย ตัดด้านล่างออกจากนั้นก็ระบายสีเลย ลวดกำมะหยี่แบบนี้จะกลายเป็นแขนอ๋อมีดวงตาด้วยนะ ดูสิมันยิ้มด้วยแล้วก็แลบลิ้นออกมา เจ้าผีตัวนี้ชอบแกล้งคนอื่น วิทนี่กำลังดูทีวีอยู่ดีๆแต่แล้วก็มีอะไรแปลกๆโผล่มาเหมือนจะมีอะไรขยับได้นะตรงนั้นน่ะเออไม่ทุกอย่างขยับเองไปหมดเลยเออนี่ฉันต้องกลัวปะเนี่ย เออ โคมไฟฉันขนาดเตาผิงก็ยังสั่นเลยและแล้วเจ้าผีก็ออกมาแย่เออฉันต้องกลัวไหมเนี่ยไม่กลัวเลยไม่กลัวมันเลยอะ แย่กลัวสิกลัวฉันเป็นผีนะเนี่ย นี่นายต้องการอะไรเนี่ย แย่ อะไรฉันไม่ได้กลัวซะหน่อย นี่นายไม่มีเพื่อนเลยเหรอโธ่คนไม่มีเพื่อนนี่นาไงหายไฟกันหน่อย และแล้ววินนี่ก็ได้เป็นเพื่อนกับผีน้อยตัวนี้มาดูทีวีกันดีกว่าเนอะ ทำอีโมจิรูปอุนจิ แล้วก็ติดแขนแล้วก็ขาลงไป ตัดตาจากกระดาษโฟม <laughs> เจ้าตัวนี้อึเหม็นจังแหมยิ้มบานเชียวนะ ก็โลกของฉันเต็มไปด้วยสายรุ้งนี่นา และแล้วอุนจิก็โผล่มาไงฉันคืออุนจิเอง ฉันสามารถเดินได้ด้วยนะเหรออุนจิเดินได้ถ้าไม่อยากเปื้อนอุนจิแล้วก็หลบไปให้พ้นเลย นำส่วนข้างบนหัวของสัตว์เลี้ยง LOL ออก แล้วก็ปั้นเพิ่มด้วยดินเบา จากนั้นก็เพ้นให้เป็นสีเหลือง ติดหูเลย ดูเจ้าเหมียวน้อยที่มีตาดวงใหญ่แล้วก็มีหนวดสิดวงตานี่น่ารักจังแล้วมันสามารถเปลี่ยนหน้าได้ด้วยนะหน้าเนี้ยสงสัยจะมีความรัก <laughs> แล้วตอนนี้มันก็ร้องไห้อยู่เป็นอะไรหรอ ไม่เป็นไรนะแมวน้อย เดี๋ยวให้วินนี่ดูแลเธอเองอะ เจ้าเหมียวน้อยกำลังคุ้ยขยะหากินอยู่เฮ้ยหิวจังเลยเจ้าของฉันทิ้งฉันที่กองขยะแห่งนี้ ฉันใช้ชีวิตอยู่ที่ข้างถนนมานานแล้วโอ้เจ้าเหมียวน้อยอยู่คนเดียวเหรอคงจะหิวมากเลยสินะ มานี่มาฉันซื้อไส้กรอกมาให้เธอด้วยนะดูสิ ตอนนี้เจ้าเหมียวน้อยก็มีความสุขขึ้นมาแล้ว แมว แมว ไม่มีใครใจดีขนาดนี้มาก่อนฉันจะพาเธอกลับบ้านด้วยนะและตอนนี้เหมียวน้อยก็มีบ้านแล้ว ปั้นดินเบาคลุมหน้าของตุ๊กตาตัวนี้เลย ทำให้มันเรียบ แล้วก็ระบายสี จากนั้นก็ใส่สีเหลืองอีก แหมแบบนี้ตลกจุงอะไรทำให้เธอหัวเราะขนาดนี้แหมยิ้มบานเชียวแล้วก็เน้นสีขาวด้วยสีช็อก แหมหัวเราะซะจนมีน้ำตาออกมาเชียวนะ ใช่ตลกมากเลย <laughs> ทำเสื้อแล้วก็กระโปรงให้มีสีเดียวกันแล้วตรงเสื้อท็อปก็จะตกแต่งด้วยอีโมจิถ้าใครส่งอีโมจิตัวนี้ไปก็แสดงว่าหัวเราะจะมีน้ำตาไหลออกมา โอ้เจสซี่เธอร้องไห้ทำไมก็ไม่มีใครจำวันเกิดฉันได้เลยนะสิ <laughs> เออเสียงอะไรฮะตลกเหรอไม่จริงนะ ร้องไห้ทำไมเจ้าเด็กน้อย วันเกิดฉัน ถ้าอย่างนั้นก็ไม่ควรมานั่งเศร้าแบบนี้นะจ๊ะ งั้นเดี๋ยวเราจะโชว์ฟรีให้เธอเลยนะ โอ้ลื่นจังเลย <laughs> ตลกจังเลย <laughs> ตลกมากเลยขอบคุณนะที่ทำให้ฉันหัวเราะ ขัดหน้าของตุ๊กตาเก่าด้วยกระดาษทราย
What?
แล้วก็ทาสีให้เรียบจากนั้นก็ใส่สีเหลือง เออดูตาเศร้าๆนี้สิจะร้องไห้แล้วโธ่อย่าร้องเลยนะเธอจ๋า ทั้งคิ้วแล้วก็ปากแสดงอารมณ์เศร้าสุดๆเฮ้ยเบื่อจังเลยหาอะไรดูดีกว่าอ๋อเจอแล้วเจอแล้ว อืมละครนี้น่าดูชะมัดเลย กินป๊อปคอร์นด้วย โอ้โหพระเอกกับนางเอกกำลังจะแต่งงานกันงั้นเหรอแล้วตอนนี้ก็หนีไปด้วยกันโอ้ไม่โชคชะตาทำให้พวกเขาสองคนต้องอยู่แยกกันอะ โอ้ไม่ episode นี้มันเศร้าจังอะ เศร้าไม่อยากจะดูแล้ว <laughs> พระเอกอย่าทิ้งนางเอกไปนะโธ่อย่าไปนะ <laughs> ปิดดีกว่ากินป๊อปคอร์นเฉยๆ เฮ้ยก็ยังชั่ว คลุมหน้าตุ๊กตาด้วยดินเบากลมๆ
เอ้าฉันมองไม่เห็นเลย
เดี๋ยวก็ชินแล้วล่ะ ปิดรูที่ด้านบนแล้วก็ระบายสีเขียว แม่เข้ากับชุดเลยนะ และหน้านี้เราจะแสดงได้ว่าอ้าวสงสัยจะป่วยเข้าแล้ว
Oh no.
แล้วก็ทำให้มันดูมิติด้วยสีช็อกเอ้ยฉันอยากอ้วกจังเลยเออ ทำชุดของเราจากริบบิ้น คลุมที่เอว แล้วก็ติด choker และสิ่งที่สำคัญก็คือ ถุงกระดาษไว้สำหรับอ้วกนั่นเอง อันนี้จ้ะถ้าอยากอ้วกเมื่อไหร่จัดเต็มเลยนะ ฉันอยากจะกินอะไรหวานๆหน่อยนะเฮ้ยเมื่อไหร่พนักงานจะมาสักทีนะ
เออมาแล้วครับ นี่เป็นเค้กสุด special เลยนะครับ
อ๋อไหนดูสิ
Hmm.
แหวะอะไรอ่ะพาสต้ากับครีมหวานๆเหรอแหวะ
Ew.
เออฉันรู้สึกป่วยขึ้นมาแล้วเอ้ยดูสิหน้าฉันเขียวเลย เหอคนหน้าเขียว
โอ้โหเน่าแล้วมั้งน่ะ
เออคือฉันไม่ไหวแล้ว จะออกแล้ว เออฉันรู้สึกดีขึ้นแล้ว งั้นฉันว่าเรามาดื่มอะไรกันดีกว่าเนอะ เราจะปั้นหน้าด้วยดินเบาอีก ระบายฐานเป็นสีขาวแล้วก็ใส่สีเหลือง เออตารูปหัวใจ เฮ้เธอหลงรักใครอยู่นะสิ
So good.
วิทนี่กำลังเดินเล่นอยู่ที่สวนสาธารณะ
โอ้เมื่อกี้ใครน่ารักจังเลย
แล้วเขาก็มองเธอแบบไม่ละสายตาเลย
โอ้เธอสวยจังเลยอะ เออโทษทีนะฉันยังไม่รู้จักชื่อเธอแต่ว่าฉันเอาดอกไม้มาเธอแล้ว
Thank you.
โอ้โหความรักเบ่งบานไปทั่วเลยเอ้ยขอบใจนะ <laughs> ฉันชอบเธอเหมือนกัน
ขอจับมือหน่อยได้มะ
และทั้งสองก็หลงรักกันเข้าแล้วแหมเป็นคู่ที่น่ารักจุง เออทำไมฉันอารมณ์แปรปรวนจังเลยนะตอนนี้หัวใจฉันมีแต่เรื่องวุ่นวายเต็มไปหมดเลยอะแล้วอิโมจิหัวเราะร้องไห้แบบนี้ก็โผล่มาเธอขำอะไรอุนจิก็ขำเหมือนกันเธอจะกลัวทำไมเล่าอารมณ์พวกนี้เป็นส่วนหนึ่งของเธอนะพวกเราทั้งหมดเลยและเธอก็คือพวกเราเธอสามารถมีอารมณ์ที่แตกต่างกันได้และอิโมจิอย่างเราก็ทำให้เธอไม่เหมือนคนอื่นไง
Mm-hmm.